เป็นเรื่องแล้วค่ะทุกคน จากคนที่เล่นบอลไม่เป็นแบบพวกเรา ต้องมาฝึกซ้อมหนึ่งวัน แล้วต้องมายิงประตูแบบมีโกลสามคน จะยิงเข้าไหมคะเนี่ย ทุกคนว่าใครจะทำได้หนึ่ง สองหรือสามดูจากท่าเตะใครตอบถูกเดี๋ยวไปเที่ยวช่อง โอ้โห ตอนนี้บอลไทย fever มาก ทีมหมอนทองทีมชัยนาทแถมยังมีบอลจตุรมิตรทุกคนเชียร์ใครทีมไหนรายงานตัวหน่อยนะคะ วันนี้เฟิร์นมีโอกาสมาตามฝันฝึกบอลที่ Academy เกียงไกรจังหวัดนครสวรรค์หุยที่นี่มีน้องๆมาฝึกกันเต็มเลย แถมโค้ชก็เก่งมากด้วย
ครับผมเกรียงไกรเพชรกูลครับ
โค้ชสอนด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจสุดๆ แถมประวัติไม่ธรรมดาด้วยนะคะ
เป็นอดีตนักเตะถาวรฟาร์มสโมสรตำรวจแล้วก็ทีมชาติไทยครับ
โอ้โห น้องๆที่มาฝึกได้ทักษะวินัยในการเป็นนักฟุตบอลที่ดีกันเยอะเลยค่ะ ดูดิ ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนแต่ละคนก็ยังสู้ต่อ ไหวไหมครับ
ไหวครับ
ใครอยากฝึกแบบนี้มาที่ Academy เกียงไกรนครสวรรค์เลยนะคะ ขนาดน้องตัวเล็กๆยังฝึกยิงเข้าประตูได้ตาพวกเราแล้วจะยิงประตูได้ไหมโกสามคน
ถึง
ทุกคนว่าใครทำได้คะ นู่นค่ะ คนที่หนึ่งสุดยอดมากชนคานไปเลยจ้า
ยิง
ส่วนคนที่สองไม่รอดค่ะ ไปฝึกมาใหม่ และไม่น่าเชื่อใครเลือกเบอร์สามช่วยหรือว่าฟลุกคะเนี่ย
ชอบ
ยิงเข้าเฉย